เรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นฉันโดนเพื่อนของผัวแบบว่า ตอนที่ผัวของฉันปวดท้องหนักแล้วเข้าห้องน้ำนานพอสมควร ฉันยอมรับว่าฉันเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆ จนทำให้เพื่อนของผัวมองมาที่ฉันตลอด ทุกวันนี้ผัวก็ชอบพาเพื่อนมาที่บ้าน ก็รู้อยู่ว่าเมียตัวเองสวย ปากก็บอกว่าห่วงเมีย แต่ยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนตัวเองจ้องจะเล่นเมียตัวเอง แต่ฉันก็เก็บเรื่องนี้ไว้ยังไม่ให้ผัวรู้ เพื่อนผัวก็ได้ใจ พอรู้ว่าฉันไม่ได้บอกผัวว่าเขาทำอะไรไว้กับฉันบ้างตอนที่ผัวเผลอ ทุกวันผัวของฉันก็หนักขึ้นเรื่อยๆพาเพื่อนมากินข้าวที่บ้าน และตอนกลางคืนก็โทรให้เพื่อนมาที่บ้านอีก ล่าสุดผัวของฉันก็บอกเพื่อนของเขาว่าจะนอนที่นี่ก็ได้ ถ้าไม่อยากกลับกลางดึกคนเดียว ฉันเป็นเมียไม่สามารถจะห้ามผัวได้ ผัวของฉันไม่ชอบให้ใครมาห้าม ฉันก็เป็นคนมาเตรียมที่นอนให้เพื่อนผัวหน้าทีวี ส่วนฉันกับผัวก็นอนในห้อง ฉันไม่ค่อยชอบเพื่อนผัวคนนี้เลย เพื่อนผัวเป็นคนสูงตัวดำ สำหรับฉันแล้วดูน่ากลัวมาก เวลาที่ฉันจะเข้านอน คืนที่เพื่อนผัวนอนที่บ้านของฉัน ฉันก็ย้ำผัวของฉันว่าจะเข้านอนให้ล็อกประตูห้องนอนด้วย เพราะฉันจะนอนก่อนผัวตลอด ตอนที่ฉันนอนแล้วฉันได้ยินผัวเข้ามานอนแล้วปิดไฟ พอเข้าตีสาม ฉันจะถูกผัวแบบนั้นตลอด และฉันก็รู้งานที่เป็นเมีย ในความมืดก็ไม่เห็นอะไรเลย ผัวของฉันก็บอกพอแค่นี้ก่อนพี่ง่วง ผัวของฉันก็ทิ้งฉันไว้แบบนั้น ตัวเองก็หลับไป สักพักฉันก็นึกว่าผัวตื่นมาต่อแบบนั้นอีก ฉันก็ถามว่าพี่ไม่ง่วงแล้วหรอ ฉันถามเบาๆในความมืด ก็ไม่ได้มีเสียงตอบกลับมา แต่ดูเหมือนจะทำแบบนั้นอย่างกับอดอยากมาจากไหน ฉันก็ทำหน้าที่เมียให้ดีซะเลย พอเรื่องแบบนั้นจบ ฉันก็ลืมตามองเห็นประตูห้องเปิด มันเปิดได้ไงในเมื่อฉันสั่งผัวของฉันล็อก คืนนั้นผัวของฉันปิดไว้เฉยๆไม่ได้ล็อกไว้ ฉันก็รีบเอามือถือเปิดหน้าจอมาส่องผัว พอเห็นว่าไม่ใช่ผัวของฉันที่นอนอยู่ข้างๆฉันตกใจมาก ส่วนผัวของฉันก็นอนอยู่ที่ปลายเท้า เมื่อกี้ฉันก็แบบนั้นกับเพื่อนผัวแล้วสิ ในคืนนั้น ฉันก็รู้สึกเสียใจมากตลอดถึงเช้า ตื่นมาฉันก็ไม่คุยกับใครเลย แม้กระทั่งผัวของฉันเอง เพื่อนผัวก็กลับไปตอนเช้าตรู่ ทุกวันนี้เพื่อนผัวก็ไม่ได้มาที่บ้านของฉันให้เห็นหน้าเห็นตาอีกเลย เพราะเขาได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่